เห็น
โอเค อะไร กดติดใจหัวใจอะไร
ก็กดติดตามใน
เออ
TikTok ไง
อ๋อ
ก็ใน TikTok มัน
เวลา ส้มมันโพสต์อะไรขึ้นมามันเด้งขึ้นมาไง เราไปดู TikTok ของส้มได้ไง ให้ติดดาวนะน่ากลัว
พร้อมยัง พร้อมยัง
เนี่ยพี่ว่าแล้วพี่ว่านกเป็นผู้ชายเชื่อเหอะ
พร้อมแล้ว ใช่เหรอพี่
นะเขาไปเล่นตัวผู้ชาย ของแล้วนะ เป็นผู้ชายไม่ให้ของแล้วนะ
ก็ ผู้หญิงที่ชอบเล่นตัวผู้ชายมีถมเถไปพี่
ไอ้ยะไอ้เนี่ยชุดซีซั่นเนี่ยเห็นหรือยังหมวกเท่ออก ฮัลโหล โหดูแต่ละคนมี AK กันทั้งนั้นว่ะ AK น่ากลัวทั้งนั้นเลย AK นั่นน่ะ
โอเคดากอน
เมื่อกี้ไปเจอ เมื่อกี้ไปเจอแรงแดงแม่ง ใส่อันนั้น AK เต็มชุดเลยใส่หัวทาบุกิด้วยเต็มชุดเลยอ่ะมันแบบว่าเป็นแบบเต็มชุดอ่ะ AK อัพเต็มเต็มอ่ะโอ้โหอย่างโหด ขนาดไอ้วอลสองชั้นเจาะทะลุอยู่ มันบอกอ่ะถ้าอัพเต็มมันเจาะไอ้วอลได้ไง
ใช่ ถ้าอัพเต็มมันอัตราเจาะไอวอลดีขึ้นแรงขึ้น โอเค
ก็ตั้งสองชั้นมันยังตั้งสองชั้นมันยังแตกอ่ะ
จ๋าลงไหน
พีคที่เดิม
เนี่ยได้ยินแล้วได้ยินเสียงแล้วผู้ชาย อ๋อมาหม้อเอามาปั่นพี่ใช่ปะ
ผม เปล่าพี่ส้มบอกให้ปั่น
เปล่าไม่ได้พูด
อ๋อ
พี่
แผน
พี่เชื่อไหมผมนั่งขำอยู่คนเดียวตั้งนาน
อ๋อปิดไมค์อันที่ปิดไมค์ก็คือหน้าขำพี่ใช่ปะมีตี้หนึ่งอยู่ข้างล่าง
เออ ใช่
เออเออปั่นพี่ได้ปั่นไป
ไม่ได้เอา ไม่ได้เอานาฬิกามาไม่รู้
ปั่นพี่ปั่นไป
ผมขอโทษผมไม่ได้ปั่นผู้หญิงเชื่อบอกพี่โหผมเป็นผู้หญิงผมก็จะพูดยังไง
ไปพี่ไม่ได้ปั่นน้องพี่ไม่ได้ปั่นน้องพี่ได้ปั่น พี่ปั่นส้ม เดี๋ยวพี่ไปจะซ้อมพี่ส้มก่อน
มีปืนฮิว
อะไรฮะ
เออไม่สน
พี่ทำหรอ
เออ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  เดี๋ยวพี่ปั่นบ้างเลย
รู้สึกผิดอะพี่ส้ม
บาเลต
อะไรอ่ะเราเป็นคนบอกพี่เองว่าจะไปบอกพี่เขา พี่ก็นั่งขำอยู่ใน
ไม่ใช่ ตอนแรกผมเอาตัวผู้หญิงมาใช่ไหมผมว่าจะเล่นกับพี่ส้มไงใส่ตัวผู้หญิงบ้างแต่พี่ชายเบื่อแล้ว
ก็ไม่ได้เป็นไรพี่ไม่ได้ไปอะไร เดี๋ยวคืนใช้ส้มก่อนเดี๋ยวเหอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้านกระวังนะ มันรู้
ตอน ตอนตอนแรกที่ผมคิดนะผมว่าผมจะให้เฟซแนนนี่ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนี่เลย
เฟซแนนนี่ผู้หญิงน่ารักด้วยแหละเฟซที่ผมสมัครไปแกล้งเพื่อนเมื่อก่อนเนี่ย แต่ไม่เอาดีกว่า
นี่ไปขโมยรูปปลอมมาเหรอ
ไม่ใช่รูปปลอมรูปเพื่อนผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาไอ้ปืนนี้ไปเปลี่ยนตอนไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
แป๊บอะไรอ่ะแป๊บสั้นแป๊บยาว
เออนี่ไง
ปืนยังไม่มีปืนเลย
ไม่ได้มาขอปืนพี่เลยนะพอ พอนะ เมื่อกี้แลกปืนกันแค่หัวขำหัวจิ้มหัวจำกันเนี่ยเห็นยัง
บอกอะไรให้ไหมผมบอกอะไรให้ไหม ผมมีสโคปสี่สามอันใครจะเอา
ฮะ ไม่เอา เอาก็ได้อันหนึ่ง
ผมมีสักสามอันนะ
เก็บ เก็บเอาไว้อุ้ยได้ละอันหนึ่ง
เอาขอเลยขอ
พี่จ๋าพี่จ๋าบนบ้านฟาร์ม NPC สอง เดี๋ยวน้องเก็บให้
โอเค เดี๋ยววิ่งไป
เดี๋ยวน้องเก็บให้น้องเก็บให้
โอเคเดี๋ยวมาโรงเรียน ไม่มีปืนชาร์จเลย
เดี๋ยวน้องเก็บไปให้
อย่าอย่า
ฮะ เอา
เอายาไหม
ไม่เอาไม่เอาเยอะอยู่เหมือนกัน
หนูเอา ไม่มีเลยสักกล่องเคยถ่าย
ไม่ใช่ปืน
ไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องขอถาม ไม่ต้องมาถามเดี๋ยวตี
เร็วแล้ว ไม่เอาก็ได้
แกล้งพี่นะเออแกล้ง
อย่ามาเอานะเอาพอนะ
แกล้งพี่ดีนะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยว
เอาไอวอล
โอ้ยไอ้บอลไม่ต้องอ่านกับพี่หรอก พี่ไม่ชอบไอ้บอลอยู่แล้วสายบู๊อยู่แล้ว
ไหนวอมา
เออจ๋าคอนุ่น อ๋อเมื่อกี้ถึงว่าปิดไมค์นี่คือจะขำใช่ปะ นั่งขำอยู่คนเดียวอะดิ
ใคร
เกินเกิน
จ๋าไม่ได้ขำจ๋าก็เฉยๆไม่ได้ขำ
อะไร นู่นคนนู่นดิ
อ๋อ
นั่งขำพี่ไอ้ดิ
ผมไม่ได้ขำนะผมแค่งงเพราะผมก็ยังไม่ได้บอกเลยผมเป็นผู้หญิง
กระทะกระทะกระทะ กระทะอยู่เขาเนี่ยข้างบนนี่ก็มีสองอันเลย
ผมแค่งงก็
M14 ไม่ส้มพร้อมของแต่ง
ได้ละ
อะไรนะ
M14 พร้อมของแต่ง
บอกว่า
อยู่ข้างล่างข้างบน
ข้างบนบ้านแอล จะทำอะไรเนี่ยลืมเลย อ๋อเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนแม็ก
อ๋อแล้วมีของแต่งพี่เด่น ลองดู skin ไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ไง
14บ้านแอลข้างบน เลย
ได้ละได้ละ ไปไหนต่อพวกเรา
โหวงไปไฟฟ้า ไปโพเชีย โพชิ <coughs> เราลงโพชิดีกว่า
อยู่กลางดมเลยว่ะ ไม่อะไม่ได้ใส่ skin ลั่นสองมาไงยิงยากหน่อย
อืม
ไม่มีลั่นสองบวกของแต่งมันถึงลั่นเร็วหน่อย
อืม กันนะ เดี๋ยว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 
อะไรสองคนนั้น
ใจร้าย
แย่งอะไรกันอีกแล้ว
เก็บไว้กระเป๋าเต็มแล้ว โห ของแต่งหายเกลี้ยง เจ้านกขโมยอะไรไป
ตกใจนกตัวเอง
ไม่มีอะไรเลยนะ
เหรอ
เอาออกก่อน
ผมยังไม่หยิบของแต่งใครมาเลย
โอ้ยของมันมาแล้ว AK เยอะแล้วว่ะ AK
มีเอเคเหรอ
เออไม่ใช่ AK อันนั้นนะ AK ที่จะเล่นนั่นแหละ
อ๋อ
เริ่มออกยิงกันละเขาล่ายิงกันแล้วไง
อ๋อนึกว่าเจอเอเค
อ๋อถ้าเจอ AK พี่ก็ให้อยู่ละ เพราะพี่ใส่ skin AK ดากอนอยู่ไงได้2 วัน
อ๋อ มีเกาะไหมน่ะ
โอ้โห นี่เกาะสอง หมวกหนึ่ง
ไม่มีในนั้นไม่มีเกาะ อยากได้หมวกอ่ะ
อืมหาหมวก
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ อยากขำเมื่อกี้
พี่ส้ม
อยากขำเมื่อกี้นะ
พี่ส้มดูผม
อะ
อะไร
พี่ส้มดูผมสิ
ทำไมอ่ะ
ผมใส่ถังอยู่
นอนถัง
เกาะถัง
ผมเนียนไหมผมเนียน
โอ้โห
พี่วิทย์หมวกอยู่ตรงไหน
หมวกมีในบ้านอ่ะหมวกอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
อันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ย
เอา
ก็จำบ้านไม่ได้แล้วอยู่บ้านหลังไหนไม่รู้หมวกอ่ะอ่ะอันนี้
ไม่เอาเดี๋ยวไปหาเอง
เออเราไปล้มนะ
อืมช่างมันเถอะ
อืม
ไอ้ดรอปลงข้างหน้า
ไหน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 
คนฟาร์มไปหมดแล้วไวมาก
แต่เรือลงตู่ลง
นี่ก็เอ นี่ก็เอเคผมบอกเลย
แต่เรือ แต่เรือลงตู่ลงอยู่ข้างสะพานนั่นนะเรือลงตู่
พี่จ๋าเอเค
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ไปเคนพระเอกให้หมดนะ
มันเก็บหมดแล้วอ่ะมันไม่มีกระสุนให้มีแต่ปืน ใครไม่มีไอ้วอลบ้างผมมีอยู่10 ลูก
โอ้โห
แบ่งด่วนแบ่งด่วน
ไหน ด่วนเลย
ไม่มี ในบ้านเนี่ยบ้านฟาร์ม
พี่จ๋าเอากี่ลูก
มาสองลูก
พี่จ๋ารักสาม
สองลูกก็ได้
สอง พี่วิทย์สองใช่ชื่อพี่วิทย์ใช่ไหม
แล้วสองลูก
พี่วิทย์นี่ อีกลูกหนึ่ง
เก็บเลยเก็บเลยพอแล้ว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 พี่ไม่
อีกลูก
เด
ต้องการเนื้อี
๋
โอเค
ยวจะวางกับดักระเบิด
วงอยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่นี่ด้วยกลางวงเลย
ใครมีกับดักใครมีกับดักระเบิดมั่ง
กูไม่ไปไหนแล้ว ไม่มีมีแต่กองไฟ
มีแต่ระเบิด
โอ้โหขึ้นไม่ได้สวยแล้วไง แม่จะวางกับดักระเบิดไว้บนไอวอลไหม มันชอบเช็คกัน
นี่พี่จ๋าเอาไม้ผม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 
กับดักอะ
ผมวางเองผมวางเองผมวางเองเอาไม้ผมผมมีวิธีวาง
วางตรงราวมันก็ดักได้ ท่าไหนวะ
ไม่ใช่มันดักไม่ได้มันดักไม่ได้พี่จ๋าผมลองแล้ว
เอ้ากับดักระเบิดหาย
ผมวางเองผมวางเอง อ้าว
เอ๊ะ ว่ามีอยู่ลูกหนึ่งนะกับดักตอนแรก หายไปแล้ว
ตาเมื่อกี้เปล่า
กี้ผมก็เห็น
ตาเมื่อกี้หรือเปล่า
เออ
อืม
เออ
ตาเมื่อกี้หรือเปล่าจ๋า
เออสงสัยหลงผิดตาแน่เลยตาเมื่อกี้แน่เลย
อืม
แต่ว่ามี
เดี๋ยววันนี้กินยายัง
นั่นแหละเลย
วันนี้กินยายัง
ลืมเฉย
กินยายัง
สงสัยไม่ได้เขย่าขวด
กินวันนี้เดิมเขย่ายัง
ลืมเขย่าแน่
เออ
เอ้ยเมื่อกี้ว่าดูว่ามีไอ้วอมีกับดักลูกหนึ่ง
ผมนึกว่าพี่จ๋ามี ผมนึกว่าพี่ผมมีวิธีวางให้พี่จ๋าต้องวางตรงนี้พี่จ๋าวางตรงนี้เนี่ยมาดูนะ เนี่ยถ้าวางประมาณเนี้ย
เออ ตอนแรกพี่ก็วางตรงนี้แหละมันกระโดดเช็คไงมันกระโดดเช็คได้
ประมาณเนี้ย เช็คไม่ได้ ไม่ใช่ถ้ากระโดดเช็คข้างล่างพี่จ๋ามันไม่ติดแต่ถ้ากระโดดเช็คข้างบนอะ
อืม
มาปรึกษากันที่วางกับระเบิดว่ามีกันไหมนะ
เนี่ยยิงกันแล้ว
มันบอกกัน
บวกกันแล้ว
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน เราดักมันนั่นแหละ
ให้มันร้อนมันขึ้นมาบ้านฟาร์ม
สะพายแหละขึ้นมา
นั่น AK ด้วย AK ด้วยว่ะ
มุมเนี้ยถ้าไม่สังเกตนี่คนวิ่งขึ้นมามองไม่เห็นนะตรงที่ส้มนอน ขึ้นมาเขาจะไม่สังเกต ไม่ได้สังเกตแหละ
แต่เขาน่าจะสังเกตเห็นปีกแหละ
จะยิงหัวมาลงมาข้างล่างสุด
โอ้ย จามแล้ว
อุ้ย
ผมจะยิงหัวไม่กี้เป้ามาลงมาข้างล่าง โคตรเซ็ง
ถ้าเป้ามันล็อกตัวเป้ามันล็อกตัวเองขนาดเล็งหัวนะตอนยิงอะเล็งหัวแต่ว่าเรายิงไปแล้วเป้ามันดึงลงตัว
แต่พอเรายิงปุ๊บมันดึงลงตัวเลยเอาแบบหัวที่
เฮ้ยมีคนมามีคน
เอาละบ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
ระวังระวังเครื่องหลังมันเครื่องหลังระวังหัวหลังระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นข้างหลังผมก็ดูข้างหลังนะ
ลงรถลงรถ
ใช่ใช่มันเครื่องโอ๊ต
ขึ้นบนหลังคา
โอเค เดี๋ยวดูทางขึ้นฮะ
โอ้ โหคนเยอะชิบหายระวังด้วยมันอยู่บนหลังคาแหละโดนตี้อื่นยิงอยู่
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวนึง ระเบิดฟังระเบิดมา โอ้โหเจ็บเลย
โดนตัวเองมาโดนตัวเอง
มันกำลังขึ้นมา งานขึ้นมาแล้ว ยิงมัน 3 5อุ้ยอุ้ยมีตัว เฮ้ย ชุบได้ชุบได้ มันวิ่งเฉยมันยังจะวิ่งขึ้นมาระเบิดระเบิดระเบิดไอ้วอไอ้วอ ไม่รอด
โอ้โหระเบิดมาโอ้โหเต็ม เจ้าหมู
อ้าว ทำไมทิ้งหนูกันหมดเลยอ่ะ
ระเบิดมันมานั่นไงส้ม
แม่ง
มันคนละตี้อ่ะ มันมาคนละตี้
โอ้โหมาลุมบ้านฟาร์มบ้านเดียวอ่ะโอ้โหเกิดมันเก็บหมดเลย
ทำไมทิ้งหนูกันหมดเลย
โดนคนละตี้เจ็บใจหลาย เท่าไหร่เนี่ย
ตาหน้ายังไม่ได้เก็บเลย
อุตส่าห์ ได้2 คิวมาเลยไหนวะ
-7มันแบบว่าอีกคนหนึ่งเข้าอีกคนหนึ่งตี้หนึ่งเข้าอีกตี้หนึ่งออก
ตาหน้าผมยังไม่ได้เก็บ
<laughs> ไม่ได้คิวเลย
ลบตั้งหนึ่ง
ก็งงไง ได้ตอนไหน